สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2023 กันอีกครั้งนะครับ พี่น้องคริสเตียนที่รัก พระเจ้าได้กำลังปกป้องพวกท่านไว้ ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ จนถึงความรอดอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ซึ่งพร้อมแล้วที่จะปรากฏให้เห็นในวาระสุดท้าย เพราะฉะนั้นอย่ากลัวสูญเสียความรอด ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 7 ข้อที่ 25 ได้บอกว่า เหตุฉะนั้น พระองค์จึงสามารถช่วยปกป้องรักษาบรรดาผู้ที่มาหาพระเจ้า ผ่านทางความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และตลอดไปชั่วนิรันดร์ เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ชั่วนิรันดร์ และพระองค์กำลังอธิษฐานวิงวอน เป็นเหมือนทนายแก้ต่างต่อพระเจ้าให้เขาทั้งหลายอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ วานนี้ วันนี้ และสืบสืบไปเป็นนิจ ในพระธรรม1เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3-5 ได้บอกว่า สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ด้วยพระเมตตายิ่งใหญ่ พระองค์ได้ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดใหม่ เข้าในความหวังอันยืนยง โดยการได้เป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ และได้เป็นทายาทเข้าในมรดกอันไม่มีวันเสื่อมสลาย เน่าเสีย หรือเลือนหายไป ซึ่งได้ทรงเตรียมไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่าน โดยความเชื่อในพระเยซู พระเจ้าได้กำลังปกป้องพวกท่านไว้ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ จนถึงความรอดอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ซึ่งพร้อมแล้วที่จะปรากฏในวาระสุดท้าย ชีวิตของเราถูกซ่อนอยู่กับพระเยซูคริสต์ในพระเจ้า พระเจ้าทั้งสามพระภาคอยู่ในเรา เป็นใหญ่กว่าเขาทั้งหลายที่อยู่ในโลก อย่าให้มารใช้ระบบของโลกและสิ่งต่างๆบนโลกนี้ โกหก หลอกลวง ข่มขู่เรา ให้กลัวการสูญเสียความรอด ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 37 ถึง 39 ได้บอกว่า เปล่าเลย ในสถานการณ์ทั้งปวงนี้ เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต โดยทางพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าความตายหรือชีวิต ไม่ว่าทูตสวรรค์หรือวิญญาณชั่ว ไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต หรือฤทธิอำนาจใดๆ ไม่ว่าเบื้องสูงหรือเบื้องลึก หรือสิ่งอื่นใดในสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ล้วนไม่สามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ เมื่อท่านได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ ท่านได้บังเกิดใหม่ ได้เป็นลูกของพระเจ้า ได้อยู่ในสวรรค์กับพระองค์แล้ว ท่านได้เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระคริสต์แล้ว ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับท่านก็ตาม พระเจ้ายืนยัน การันตี ค้ำประกันด้วยพระองค์เอง เราไม่มีวันสูญเสียมรดกแห่งความรอด หรือพระพรทางฝ่ายวิญญาณต่างๆ ลดน้อยลงเลย เมื่อพระเจ้าได้ทำให้ท่านรอดแล้ว รอดเลย บังเกิดใหม่แล้ว บังเกิดเลย เป็นลูกแล้ว เป็นลูกเลย ไม่มีการสูญเสียลดน้อยถอยลงแต่อย่างใด ตลอดไปชั่วนิรันดร์ เราจึงเป็นอิสระจากความกลัวการสูญเสียความรอด และดำเนินชีวิตบนโลกนี้ด้วยการหายเหนื่อยและเป็นสุขใจ สงบนิ่งอยู่กับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของเรานิรันดร์ พระเจ้าอวยพระพรครับ